คนดูเราเจออะไร บ้านวิชัย
จุดเริ่มต้นมันมาจากความบังเอิญของเราเนี่ยแหละ เราก็เลยมาหาต่อในเว็บของเมือง ที่เขาจะประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ที่มีในแต่ละเดือน แจ้งหมดว่าอันไหนฟรีไม่ฟรี โดยอันเนี้ยมันมีชื่อว่า Christmas Tiny Doors Event แต่มันจะไม่ปักหมุดให้นะว่าแต่ละบ้านอะมันอยู่ตรงไหนของเมืองบ้าง ก็คือให้คนไปตามหากันเองจ้า แต่ก็ด้วยพลังของชาวเน็ตอะเนาะ มันก็มีคนไปปักหมุดไว้ให้ ซึ่งมันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างแต่ว่า เราก็แค่เดินวนๆตรงตึกแถวนั้น <laughs> ก็เจอเอง เออเหนื่อย โดยแผนของเราก็คือจะนั่งเรือจากริเกต้าไปลงที่เซาท์แบงก์ ก็คือเดินในเซาท์แบงก์ก่อน เพราะว่ามันมีแค่สามที่แล้วก็ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากชิงช้าสวรรค์อะเดินง่าย แล้วต่อไปก็คือเดินข้ามสะพานไปบริสเบน เริ่มที่ Queen Street ก่อน เพราะว่าตรงนั้นอะมันมีอยู่หลังหนึ่งที่เราเจอจากต้นคลิป แล้วเดี๋ยวก็ค่อยเดินไล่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 อีกเจ็ดหลัง แล้วก็กลับ ภารกิจมีแค่นี้ พร้อมกับคุณวิชัย
วันนี้เราจะพาวิชัย ไปเที่ยว ยกมือสิยกมือ
เสร็จแล้วกับภารกิจตามหาบ้านตุ๊กตา ตอนนี้อยู่สวน Botanic Garden ของเมืองนะ แล้วก็ ที่ติดกับ คิว ยู ที อ่ะ เพราะเราจะนั่งเรือกลับกัน เดินขาลากมาก ตอนแรกนึกว่าจะมีฝนตก แต่ว่า ดูดิ ดูท้องฟ้าดิ <laughs> หรือฝนก็มาวะ แต่ว่าอาจจะมาสัก บ่ายๆอ่ะ ก็เลยใช้โอกาสนี้แหละในการ เดินให้ทั่ว ไม่ถึงกับทั่วหรอก นี่เดี๋ยวจะพาไปดูแม่น้ำบริสเบน จากฝั่งมหาลัย มองไปแคนการูพอยต์ มื้อเที่ยงวันนี้ก็คือเป็น อุ๊ย อะไรอ่ะ ที่นี่แบบ sculpture เยอะมากเลยอะ แล้วก็ อันเนี้ยเห็นป้านกอะ ที่นี่เขาเรียกว่านกขยะนะ แบบ trash bird อะ <laughs> น้อง น้องคือนกพิราบบ้านเราเว้ย หมายถึงแบบหน้าที่มันอะ คุ้ยขยะ <laughs> คือหน้าที่ของน้องนะน้องดุ ดุพอๆกับนกอะไรนะ แม็กพายหรือแม็กพี่ปะ หรือแม็กกี้ไม่รู้อะ นกแม็กพายมั้ง ที่มันแบบ เขาเรียกว่า swooping bird อะ เพราะว่ามันจะบินมาโฉบเขาเว้ย โฉบคน แล้วคือแบบโฉบแบบ จิกเป็นแผลอะ เออ นี่ไง Kangaroo Point เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยคน ที่นี่เขามีเรือสำราญกันเยอะมาก ไม่สำราญอะไรวะ เรือส่วนตัว ก็สมควร นี่ นี่ใช่เรือของฉันหรือเปล่า อาจจะใช่ อาจจะใช่ก็ได้เรือที่ฉันต้องกลับบ้าน โอเค เราอาจจะไม่ได้ ถ่ายพวกบรรยากาศ christmas ในเมืองนะ เพราะว่า คือโดยพื้นเพอ่ะ <laughs> ไม่ใช่คนชอบเทศกาลอะไรขนาดนั้นนะ ก็เลยแบบไม่ ไม่ได้อินอ่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่ถ้ามันหลักๆมันจะเป็นแค่แบบ ในใน Queen Street อ่ะ เพราะมันเป็นที่ท่องเที่ยวใช่ปะ แต่ว่าโดยพื้นเพคนออสเตรเลียก็คือจะแบบเขาไม่ได้จะ <laughs> celebrate หนักขนาดนั้นอ่ะ ไม่อิน เขาก็ไม่อินเหมือนกัน เพราะว่า เหมือนเขามองว่ามันเป็นเทศกาลของอเมริกา ซึ่งเขาก็แบบ ไม่ใช่พวกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาก็เลยแค่แบบ adapt นิดนึง แบบเป็นกิมมิคงานเทศกาล โปรโมชั่นขายของอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักๆคือเขาไม่ไม่ celebrate เขาแค่มองว่าเป็น holiday แล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อนกับครอบครัว ก็เลยทำให้วันที่ยี่สิบห้าพวกร้านอาหารหรือห้างอะ ปิดนะ <laughs> เราจะไม่มีอะไรกินหรือแบบ ออกไปซื้อของอะไรไม่ได้นะวันที่ยี่สิบห้าเพราะเขาปิดหมดเลย นั่นแหละ ก็ ก็แปลกใหม่ดี เพราะว่าเรามาจากเอเชียใช่ปะเราก็จะมองว่าแบบก็ holiday ทั่วไปอะไรเงี้ย นี่ถ้าไม่ติดว่ามีของนะ ที่แบบต้องหิ้วนู่นนี่นั่นอะ วิ่งกลับหอแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเห็นปะทาง ริมแม่น้ำอะมันเชื่อมกันเว้ย แล้วสมมติถ้าเกิดเราวิ่งตรงนี้ใช่ปะหรือแบบใครมีจักรยานหรือสกูตเตอร์อะ ได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลย เนี่ย สะพานข้าม นู่นก็จะผ่านข้าม เพราะว่ามันเป็น city loop เขาจะมีเส้น route city loop ซึ่งมันแบบเป็น route ริมแม่น้ำอะที่ วิ่งรอบเมืองเลย ไม่ได้ใส่นาฬิกาไอ้นี่มาที่นับก้าวอ่ะ อยากรู้เลยว่าวันนี้เดินไปกี่ก้าว <laughs> หรือเดินไปกี่กิโล โอ้ยเก่งมากสำหรับฉัน คนที่เป็นประจำเดือนตอนนี้ จริงๆเดินไปมันก็ปวดท้องเลยนะแบบมันเข้าใจคน ผู้หญิงน่าจะเข้าใจปะ เดินหนักขนาดนี้แล้วเป็นประจำเดือนอีกอะแล้วแบบมันมีความตุยตุยท้องเว้ย กับเดินแล้วแบบมีความระแวงว่า เอ๊ะ มันจะไหลมากไหลน้อยแล้วจะออกแบบ ออกมาจากกางเกงหรือเปล่า ไม่เป็นไร สู้มาก นี่คนน่าจะไปเที่ยวแล้วก็ไม่ก็กลับบ้านนอกเมืองแล้วมั้ง ปกติอะตรงเนี้ย คนเยอะมาก เพราะมันเป็นไอหาดปลอมไง แต่วันนี้คนน้อย เอาจริงมีแต่นักท่องเที่ยวอะ